สบายดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนที่ว่าเข้ามาชมคลิปของคุณพิมทุกคน ทุกคนเชื่อบ่ คลิปที่บ่าวพิมกำลังจะถ่าย ตอนนี้ เมื่อกี้ก็เกิดเหตุขัดข้องนิดนึง ก็คือกล้องของบ่าวพิมทุกคน เวลาเรคคอร์ดแล้วมันจะบ่ได้ค้างเลย แต่ว่าปรากฏว่าบ่าวพิมจะทำคลิปนี้ออกมา ขนลุกนะทุกคน ขนลุกทุกคน ขนลุกจริงๆนะ เมื่อกี้บ่าวพิมกำลังเปิดคลิปมา ปรากฏว่ากล้องค้างทุกคน เพราะว่ากล้องของบ่าวพิมบ่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลย แต่ปรากฏว่าบ่าวพิมจะทำคลิปต่อไปนี้แล้ว กล้องหยุดเรคคอร์ดแล้วมันค้างเองทุกคน สาธุ สาธุนะ เพราะว่าหยังทุกคน บ่าวพิมจึงว่าขนลุกแล้วก็กล้องดับไปนะเมื่อกี้นะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆทุกคน คลิปที่ บ่าวพิมจะพาทุกคนไปเบิ่งก็เป็นอีกตื่มสิ่งหนึ่งที่ว่ามหัศจรรย์หลาย แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์หลายทุกคน ก็คือพิธีแห่หลวงปู่ปานนะทุกคน เป็นการแห่ทางน้ำ อันนี้บ่าวพิมตั้งแต่เกิดมาหาก็เคยเห็นทุกคน เป็นขบวนแห่ที่ว่ายิ่งใหญ่ แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารจริงๆนะทุกคน ขบวนที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าแห่ไปตามแม่น้ำอยู่ที่ประเทศไทยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งคลิปกันเลยนะ เพราะว่าคลิปมื้อนี้บ่าวพิมก็รวบรวมมาให้เบิ่งแบบยาวๆกันเลย เพื่อว่าหลายคนศรัทธาในหลวงปู่ปาน ก็บ่มีโอกาสได้ไปแห่ขบวน ก็เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปที่บ่าวพิมได้รวบรวมมาต้อนมาฝากในมื้อนี้ทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยทุกคน นี่เลยทุกคน ก็คือขบวนการแห่ก็จะเน้นการแห่ทางน้ำนะ เขาบอกว่าเป็นการแห่หลวงปู่ปานทางน้ำ ก็คือพิธีนี้ก็จะเป็นพิธีที่บ่าวพิมตั้งแต่เกิดมาทุกคนบ่เคยเห็นมาก่อนเลย และนี่ก็เป็นการเห็นครั้งแรกของบ่าวพิม เพราะว่าเป็นขบวนที่ว่า ถามว่าบ่าวพิมว่า เป็นขบวนที่แบบ จะว่ายังไงอะทุกคน กว่าจะใช้ศัพท์บ่ถูกนะ ก็คือเป็นสิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆสำหรับบ่าวพิมที่ว่าได้มาเจอนะทุกคน ก็คืออยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะ ก็คือขบวนการแห่ก็จะเน้น จะเป็นแบบคล้ายๆกับเน้นความม่วนซื่นนะทุกคน สังเกตจากพี่น้องชาวไทยที่ว่าอยู่ในเรือ อยู่บนเรือนี่แหละ เรือที่ว่าแห่ก็เป็นเรือที่ <laughs> บ่ค่อยคุ้นเลยทุกคนนะ เป็นเรือ รูปทรงของเรือที่บ่าวพิมได้เห็นนี่ก็เป็นเรือคล้ายๆกับเรือประมงแม่นบ่ทุกคนนี่ แล้วก็จะมีเจ็ตสกีนะ คล้ายๆกับพี่สมจิตนี่แหละ ใส่เสื้อสีขาวทุกคน จับธงอะนะ ธงขาว ขี่เจ็ตสกีสีเหลือง ก็คล้ายๆกับพี่สมจิต นักมวยสากลเหรียญทองโอลิมปิกของเมืองไทยนะ เป็นทางดาราไปพร้อมทุกคน นี่ เพิ่นก็อาจจะไปถ่ายรายการนะของพี่สมจิต นี่ทุกคน ขบวนเรือนี่ โอ้โหนะ สาธุทุกคน นี่เลยก็คือเรือที่ว่าหลวงปู่ปานเพิ่นได้แห่มานำหน้านะทุกคน เห็นบ่ เป็นเรือลำสีเหลือง แล้วก็มีดอกไม้ที่ว่าเป็นพวง เป็นพวงที่ว่าเลาะห้อยใส่หัวเรือนี่ทุกคนเห็นบ่ เขาจะเขียนบอกว่า หลวงปู่ปานนะ พิธีนี้ก็ ทุกคนนะ บ่เคยเห็นอยู่ไสมาก่อนแท้ๆทุกคน ครั้งแรกจริงๆนี่ทุกคน มุมสูงก็งามแฮง เป็นทะเลแม่นบ่ทุกคน ที่ว่าเขาอันน่ะแห่ผ่านนะ แห่ผ่าน สังเกตว่าคล้ายๆกับน้ำทะเล หรือว่าเป็นทะเลสาบ ระยะทางนี่คงจะแบบกว้างกันยาวกันมากๆนะทุกคนนี่ ว้าว ทุกคน ภาพนี้สวยงามมากๆนะ ขบวนการแห่หลวงปู่ปานนะ อยู่ที่เมืองไทย และนี่ก็เป็นอีกตึมสิ่งหนึ่งทุกคน สิ่งเดียวในประเทศไทย และเป็นสิ่งเดียวในโลกอีกแล้วนะ เกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทย ก็คือ พิธีแห่หลวงปู่ปานนะทุกคน เป็นขบวนเรือที่แบบ หลายลำกันมานี้ทุกคน สาธุนะ บ่าวพิมก็หากะเห็นหลวงปู่เพิ่นครั้งแรกทุกคน อ๋อ นี่ขบวนเรือที่ว่านำหน้าก็จะเป็นขบวนเรือของหลวงปู่ปาน แล้วก็จะคล้ายๆกับมีเรือ ของกู้ภัยนะ ที่ว่า เหียงข้างมาทุกคน เหียงข้างของเรือของหลวงปู่ปาน นี่ทุกคน ขบวนเรือแบบใหญ่มากนะทุกคน ผ่านไปตาม แม่น้ำต่างๆ บ่ฮู้ว่าแม่นแม่น้ำเจ้าพระยาหรือบ่ทุกคน จุดนี้นะ เพราะว่าก็แต่ละเส้นที่ว่าเขาล่องผ่านไปหรือว่าแห่ผ่านไปก็ มีทั้งขบวนเจ็ตสกี แล้วก็เรือเล็กเรือน้อย แล้วก็พี่น้องชาวไทยเอาเรือออกมาเยอะมากนะคนนี้ เป็นทีมเป็นทีมกันเลยที่ว่าใส่แบบเสื้อสีนะ เสื้อสีแต่ละลำแต่ละลำทุกคนนี่ เรือเล็กเรือน้อยก็จะมาร่วมขบวนการ ร่วมขบวนแห่ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายทุกคน นี่โยนแจกทานของกินนะ ก็คือว่าน่าจะมี เป็นการแห่จักกิโลเมตรทุกคน ถ้าว่า FC คนไหนฮู้คอมเมนต์บอกบ่าวพิมก็ได้ทุกคน เพราะว่าบ่าวพิมจะเน้นการทำรีแอคชั่นหลายกว่านะ เพราะข้อมูลก็ว่าจะใส่เอามาไว้ เอามาพูดแล้วจะผิด ถ้าว่าผิดนี่จะหนักกว่าการทำรีแอคชั่นทุกคน เพราะข้อมูลเกี่ยวกับฮีตคองประเพณีไทยนะ บ่าวพิมก็บ่กล้าที่จะเอาข้อมูลมา เพราะว่าบ่แน่ใจว่า คืออะไรบ้างนะ มีอะไรบ้าง นี่ เจ็ตสกีก็ประกบข้าง แล้วก็มีการแบบคล้ายๆกับนี่ก็ ขี่ไปจับเอาธุงนะทุกคน นี่นอกจากนั้นนะทุกคน ก็ยังมีขบวนของรถมอเตอร์ไซค์อีกนะ เป็นขบวนแห่อยู่บนท้องถนนทุกคน ก็คือจะแม่น ทุกคนที่ว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดอะทุกคน นับถือนะ นับถือหลวงปู่ปาน นี่ทางนำทุกคน ขบวนเรือแบบนำแบบ โอ้โหนะ เป็นขบวนเรือที่ว่าเคลื่อนตัวแบบไวกันเลยเด้อทุกคน สังเกตได้เลย หมู่เขาแห่กันนี่จักกี่มื้อทุกคน จักกี่มื้อ แล้วก็เป็นขบวนเดียวที่ว่าอยู่ หยังเกาะ บ่แม่นเป็นขบวนเดียว เป็น งานนี้จัดขึ้นอยู่ที่สมุทรปราการใช่ไหมทุกคนแม่นบ่ เพราะว่าคล้ายๆกับต่อเนื่องมาจาก งานเนี่ยก็งานเจดีย์อยู่ที่สมุทรปราการที่บ่าวพิมได้เอาคลิปมาให้เบิ่งมื้อวานนี้นะ นี่ทุกคน เรือเจ็ตสกีก็คล้ายๆกับอ๋อ ขี่มาจับเอาธงสีขาวนะคนความหมายคืออะไรอะทุกคน ขี่มาจับเอาธงสีขาวเพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นจับเอาไล่ลำเลยนะไล่คันกันเลยที่ว่าขี่ เป็นเรือเจ็ตสกีรุ่นเห็นบ่ภาพไกลๆนั่นก็คือขบวนเรือที่ว่า พิธีแห่ หลวงปู่ปานทั้งนั้นเลยที่ว่าได้ออกเรือมานำกันโอ้เป็นทะเลนะทุกคน เป็นทะเล นี่ทุกคน บรรยากาศก็เป็นเรือ เขาเอิ้นเรืออะไรทุกคนอันนี้เป็นเรือเครื่องยนต์คือกันใช่ไหมเพราะคล้ายๆว่าจะเห็นมีเสือก มัดทางหัวท้าย บ่ผิดสังเกตว่าจะเห็นแบบเหือทึกเสือกมัดทางท้ายทางหัวนะคน คล้ายๆกับลากอะไรสักอย่างมา นี่ทุกคนอันนี้ก็ถ่ายจากบนเรือหนึ่งเดียวในประเทศไทยครบรอบ114ปีว้าว วันที่40เดือน11 2567นะที่นี่สมุทรปราการอ๋อใช่จริงๆนะทุกคน ครบรอบ114ปีทุกคนอ๋อศักดิ์สิทธิ์มากๆนะทุกคนหลวงปู่ปาน นี่แหละบ่พิมพ์ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกจริงๆทุกคนแล้วก็บ่ฮู้ว่าจะเอาข้อมูลแบบใดมานำเสนอนะก็เลยว่าขอเน้นเป็นการทำ reaction ในสิ่งที่บ่พิมพ์บ่เคยเห็นเอานะนี่แห่ทางน้ำหลวงปู่ปานครบรอบ อ้าวคือบ่คือกันทุกคน อันนี้คือ144ปี แต่ว่าคลิปนี้ว่าพิมพ์ออกมาก็คือวันเดียวกันนะทุกคนเป็นวันที่4เมื่อวานนี้อันนี้เขาบอกว่า144เมื่อกี้เป็น114ตกลงว่า <laughs> ครบรอบกี่ปีทุกคนนะ นี่เรือที่ว่า เขาเอิ้นประคองกันเรือของหลวงปู่ปานไปก็คล้ายๆกับเรือกู้ภัยแม่นบ่ทุกคนนี่ใช่จริงๆนะ เรือกู้ภัยที่ว่าประกบข้างข้างซ้ายข้างขวากันเลย เพราะว่าสังเกตว่าจะเห็นคลื่นนี่ค่อนข้างแห้งกันเลยนะทุกคนคลื่นทะเลที่ว่าเขาขับเรือผ่านไปแต่ละจุดกันนะเห็นเถึงโอ้โหทุกคนแรงมาก บ่ฮู้ว่าเรือที่หลวงปู่ปานที่ว่า เพิ่นแห่ไปนี้เป็นเรือที่ว่าใช้เครื่องยนต์อยู่ในเรือหรือเปล่าทุกคนเพราะว่าคล้ายๆจะเห็น มีเสือกมัดหัวเรือ ลากไปนะ นี่พี่น้องชาวไทยกับทุกคน คล้ายๆกับเป็นกระบวนที่แบบ แห่ไปแล้วก็สนุกสนานไปนะ คล้ายๆกับนี่มีลำโพงเลยทุกคนที่จริงกันเสียงบรรยากาศนี่ดีแฮงทุกคนแต่ว่าบ่พิมพ์ปล่อยออกบ่ได้นะเพราะจะมีเสียงเพลงแทรกที่ว่าเป็นลิขสิทธิ์เข้ามาก็เลยว่าบ่ขอใส่ก็แล้วกันนี่ เสียงลำโพงลำโพงที่ว่าเขาใส่ในเรือก็เป็นลำโพงขนาดใหญ่นะทุกคน ก็คือจะมีทุกปีเลยแม่นบ่พี่น้อง บ่าวพิมก็ขอทักทายสบายดีพี่น้องชาวไทยทางจังหวัดสมุทรปราการเด้อนะทุกคน ถ้าว่าได้รับชมคลิปของบ่าวพิมนะ อันนี้ก็บ่าวพิมก็ขอเป็นอีกตึมช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆ ในการนำเสนอเผยแผ่โปรโมทเกี่ยวกับเมืองไทย บ่ว่าจะเป็นท่องเที่ยว วัฒนธรรม ฮีตคองประเพณี แล้วก็สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น ความทันสมัย ความเจริญของประเทศไทย บ่าวพิมขอเป็นอีกตึมช่องหนึ่งในการนำเสนอนะทุกคน นี่ อันนี้เป็นเรือ คล้ายๆ กับเรืออะไรอะ เรือเร็วใช่ไหมทุกคน เรือเร็ว โอ้ นำหน้าไปนั้นหลายลำมากนะทุกคน นี่ขบวนเจ็ตสกี บ่าวพิมก็เห็นอันน่ะ หยังเกาะ ดาราไทย ก็คือคุณอะไรนะ คุณ <coughs> ที่ว่าเขาเป็นดาราดังๆ ช่อง 3 นะทุกคน เขาก็ไปถ่ายคอนเทนต์คือกันนะ อยู่ที่ขบวนพิธีนี่แหละ นี่ทุกคน โอ้ย สังเกตจากคลื่น คลื่น อันนี้น่าจะแม่นคนที่ไปแห่นี่คือลูกศิษย์ของหลวงปู่ ลูกเหลนของหลวงปู่ปานใช่ไหมทุกคน หรือว่าผู้ที่ว่าเพิ่นเคารพนับถือนะ ตามที่บ่าวพิมคิดทุกคน นี่ คลื่นแรงมากทุกคน ใช้เจ็ตสกี แล้วก็มีเรือ โอ้ เรือนั่นก็ทุกคน เป็นเรือที่ว่า โอ้โห ทุกคน น้ำขึ้นเพียงขอบเรือเลยนะ เรือก็เป็นเรือที่ว่าสีสันต่างกันไปเนาะทุกคน แล้วก็มีการประดับตกแต่งโดยธุงแสกสี ธุงหลายสีนะ เยอะมากทุกคน อย่าลืมทุกคนคอมเมนต์บอกพิมพ์กันได้ว่าการแห่นี้เขาใช้เวลากี่วัน กี่ชั่วโมงนะ ก่อนที่จะไปถึงจุดหมาย ขึ้นฝั่งนี้ทุกคน อลังการมาก ปู่ให้พรต่อไป ให้มีแต่เจริญยิ่งขึ้นนะ ทุกด้านของการเงิน ทิศทาง แล้วก็พบกับสิ่งที่ว่ามีแต่ความสุขนะ นี่ทุกคน ขบวนเรือที่ว่าทุกคนได้เห็นนี่ก็เป็นพี่น้องชาวไทยในการมาร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้นะ ครอบครัวมีสุข ว้าว ทุกคน ด้านหลัง เป็นภาพบรรยากาศที่ว่าเต็มไปโดยบุญกุศลทุกอย่าง ว้าว ทุกคน เยอะมากนะเรือนะทุกคน นี่น่าจะแม่นเริ่มใกล้จะถึงฝั่งแล้วบ่ สังเกตจากน้ำนะทุกคน นี่ โอ้โห ใส่เสื้อสีส้มก็เต็มลำเรือเลยทุกคน ด้านหลังนั้นก็จะมีเรือเล็กเรือน้อย ขบวนเรือใหญ่มากทุกคน ถ้าว่ามีมุมสูงนี้คงจะแบบงามมากนะทุกคน มุมถ่ายมุมสูงให้เห็นกว้างๆ แบบขบวนเรือพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะ นี่เริ่มแล้วทุกคน เริ่มเข้าฝั่งกันแล้วแม่นบ่ทุกคน นี่จะมีคล้ายๆกับมีเรือนำหน้าบ่ทุกคน ที่ว่าดึงหรือว่าลากเอาเรือของหลวงปู่ปานไปนะ ผ่านไปหลายจุดแฮงนะทุกคน ครั้งแรกของบ่าวพิมนะทุกคน ที่ว่าได้เห็นสิ่งใหม่ๆอยู่ที่เมืองไทย ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นตลอดกับการทำคลิปทุกคน ถึงว่าพี่น้องชาวไทยหลายคนอาจจะคุ้นชินกันแล้วกับสิ่งที่ว่าได้เห็นอยู่ที่บ้านของทุกคน แต่บ่าวพิมก็คือแบบมันเป็นสิ่งใหม่ๆตลอดนะทุกคน ที่ว่าได้เห็นสิ่งที่ว่าเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทย ก็รู้สึกดีใจหลายที่ว่าได้เฮ็ดคลิปนะทุกคน แล้วก็ได้ให้บ่าวพิมได้เรียนรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับประเทศไทย สิ่งที่บ่เคยรู้บ่เคยเห็นในชีวิตนี้ก็ได้เห็น คือเรื่องนี้คือกันทุกคน พิธีแห่หลวงปู่ปานนะ ทางน้ำนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ว่าได้เห็นนะ ก็รู้สึกว่า ว้าว Amazing หลายทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไทยก็ยิ่งอยากทำคลิปไปเรื่อยๆ มาทุกคน ไปกันต่อ ก็คือจะเริ่มเข้าฝั่งกันแล้วนะ มีขบวนเจ็ตสกีนำหน้า แต่ว่าสังเกตว่ามีหมอกควันนี่ บ่าวพิมบ่แน่ใจว่าแม่นเขาจูดธูปจูดเทียนหรือบ่ทุกคน ควันมาจากอะไร ทำไมมันเยอะมากนะทุกคน โอ้ เป็นเจ็ตสกีนำหน้า คล้ายๆกับประคองเรือบ่นะ มีทั้งดารานะทุกคนที่ว่าไป คนที่ว่าเชื่อถือ นี่ทุกคน มาที่คลิปนี้ เริ่มพิธีแห่หลวงปู่ปานทางเรือ 114 ปี พลังศรัทธาของชาวคลองด่าน สมุทรปราการบ้านเรานะ โอ้ ตกลงคือ 114 ปีนะทุกคน เพราะว่ามีบางคลิปก็บอกว่า 144 อันนี้บ่าวพิมอ่านตามข้อมูลที่เขาเขียนอยู่ในคลิปนะทุกคน ว้าว ทุกคน อันนี้คงจะเริ่มเข้าเป็นอันน่ะ คลองน้ำน้อยแล้วนะ เพราะว่าเรือจะเริ่มเข้าแออัดกันละ เหมือนกับว่าจะเข้าไปจอดเทียบท่าใช่ไหมทุกคน เริ่มขับช้าแล้ว นี่ทุกคน มาแล้ว ใกล้จะจอดแล้ว พิธีศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวไทย หลวงปู่ปาน ก็คือทุกปีเขาจะจัดขึ้นในช่วงระหว่างเดือน 10 นี่แม่นบ่ทุกคน เดือนอันตุลานี้ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ เดือนพฤศจิกใช่ไหม เดือน 11 นี่ ว้าว โอ้ คล้ายๆกับมีคนที่ว่าแต่งชุดไทยนะ คนที่ว่านั่งอยู่ด้านหน้าของหัวเรือ นี่ทุกคน สาธุนะ ก็คือเริ่มเคลื่อนย้ายหลวงปู่ปานออกจากเรือแล้วทุกคน วันนี้ก็คงจะแห่ขึ้นไปบ้านใช่ไหม ไปหมู่บ้านใช่ไหมทุกคน ว้าว ຄັ້งแรกจริงๆ ทุกคนที่ว่าได้เห็นแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะ 114 ปีหลวงปู่ปานคลองด่าน ขอให้บารมีหลวงปู่ปานคุ้มครองทุกท่าน รวย รวยรอดปลอดภัย สาธุนะทุกคน สาธุ ผู้ใดที่ว่าได้เข้ามาชมคลิปของบ่าวพิมก็ขอให้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ นะทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้หลวงปู่ปานเพิ่นคุ้มครอง รวมทั้งบ่าวพิมพร้อม แล้วก็ FC ชาวไทยหมดทุกคนที่ว่าอยู่ประเทศไทยนะทุกคน นี่ทุกคน ขบวนแห่ อ๋อ คล้ายๆ กับใส่ชุดอัน นี่ก็ชุดเสือนะทุกคน ใช่ไหม ชุดเสือ เสือโคร่ง แล้วก็มีพวงมาลัยดอกไม้คล้องคอ เดี๋ยวเราเบิ่งพิธีการแห่กันทุกคน ว่าจะเป็นแบบใดนะ เผื่อว่า FC หลายคนบ่ได้ไปร่วมขบวนก็สามารถเบิ่งคลิปของบ่าวพิมกันได้ทุกคน นี่ไปแล้วทุกคน สาธุนะทุกคน สาธุ ว้าว บ่าวพิมหาก็เห็นทุกคน ไกลๆ เลย ไกลๆ เลยทุกคน นี่แหละทุกคน เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทย อาจจะเป็นสิ่งเดียวในโลกอีกแล้วนะทุกคน เพราะว่าหลายๆ เรื่องตอนนี้อยู่ที่เมืองไทย บ่าวพิมพร้อมที่จะนำเสนอในช่องของคุณพิมนะทุกคน เป็นช่องเล็กๆ ในการนำเสนอ การโปรโมท เพื่อจะให้ชาวโลกได้รับรู้นะ ขอบคุณทุกคนหลายๆ ขอบคุณทุกคนหลายๆ ที่ว่าอยู่กับบ่าวพิม แล้วก็ขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนได้อยู่กับบ่าวพิมในคลิปนี้แหละ ขอให้หลวงปู่ปานนะคุ้มครองเด้อทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคน ขอบคุณหลายๆ เด้อ